อ่าสวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งตู้บลูทูธนะครับ ตู้ดอก sub bass จะเป็นดอกแปดนิ้วนะครับ แล้วก็ดอกเสียงกลางจะเป็น หกจุดห้าแหลมเป็นจานสี่นิ้วครับ ตู้บลูทูธงานไม่อัดแท้นะครับ ฟังเสียงกล้องๆนะครับ งานไม่อัดแท้สิบห้ามิลนะครับ ใบละสองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ดอมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใครสนใจทักมาได้ครับ ขอบคุณครับผม มาฟังมาฟังเสียงครับ
ที่คงตา ไม่มีดาวและมีบ้าง สาวเจ้าจึงชัง ไม่รักที่คนจนจน สองหูของแม่ คอยฟังเสียงแต่รถยนต์ คนจน คนจน เดินริมถนนน้องเดินหน้าโม